สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับเศรษฐีบ้านนอก channel นะครับ วันนี้ผมกับพามาตามปู่ กุดใหญ่นะครับ ปู่กุดใหญ่เพิ่นจะให้เลขสูตร ของเพิ่นมื้อนี้กับมานำกันหลายช่องนะครับ เดียนสกาวน้ำทีม ช่องเดียนสกาวแซมดอลล่าเต้าน้ำโศก และก็ช่องน้องไม้เศรษฐีบ้านนอกนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาเข้าไปหาปู่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ
เซียนในบรรดา
พอพอ
อยู่ อยู่แล้ว
อืม
ปูเก่งอยู่แล้วเนาะแต่สิว่าปูเก่งกว่าเนาะเลขเพิ่นเก่ง
เลขสี่ทิศ
โอ้ยธรรมดาละอืม
อีหลี บ่ค่อยพลาดนำ
ก็มีหลุดมีเข้าเป็นของธรรมดา ลูกหลานเอ
ค่ะ
มาเบิ่งเลข
้ยของไม่เที่ยง
ปู่
อืม
กุดใหญ่นะครับ
เมืองค่ะท่านผู้ชม ทีมงาน
<laughs>
มิตรนาหนโหด
ทีมงาน มีแต่ไอ้เหี้ยม
ดอลลาร์ channel แล้วก็
มาหดโรดชิ
เศรษฐี
สวัสดี
ไอ้
ปตี้
ครับ
เหี้ยน
สวัสดีคร
ฝากกดไลค์กดแชร์
เศรษฐี
ับ
ด้วยนะครับ
เศรษฐียังก่อน
เศรษฐีบ้านนอกครับ
เศรษฐีบ้านนอกแล้วก็ช่าง
ครับผม
อยู่บ้าน
เต้า
ครับ
นอก
ค่ะวัน
ครับ
ครับ
ที่ตามไม่ได้ค่ะทั้งสามช่อง
รวยไม่อั้น
บอเบาหลายใหญ่ห้างนะครับผมปูเขียนไห้เลยพี่น้อง
สี่หนึ่งหนึ
นำทีมด้ว่ยเดียนสกาวเต้าน้ำโศก
ง อืม
แมนจะต้องคนแจ้งสั่นละจริงแล้ว
ดอลล่า channel
ครับผมสวัสดีครับ
สอง
สวัสดี เอฟซีเศรษฐีน้ำเนาะค่ะเนาะ
มานำกันนะครับเนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดติดตามเศรษฐีบ้านนอกนำกันนะครับเนาะ
อันนั้นก็เป็น ปูว่าเขาจะว่านี่ ปูคือไห่หลายตัวแท้แต่ว่าไอ้ที่เลี่ยงๆนั้นมันเป็นสูตรของปูโตที่แนม
เอาอันนี้เรียกแนม สูตรเต็ม
แนวทางนะคะ แต่ว่าปูก็สิคัดเน้นๆให้ เอฟ ซี คือเก่า
เออ เน้นๆคือเขา
บางคนก็คอมเมนต์ว่า เลขปูมันหลายตัวโพดเลขสามตัวมันโนแมนค่ะมันเป็นตามสูตรเพิ่นก็ไล่ลงมาไล่ลงมา
อืม มากตัวใดเขา
เพิ่นก็จังสิมาคัดเลือกให้อีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
อืม
คัดเน้นให้กับ เอฟ ซีอีกที่หนึ่ง
เนาะ ค่ะ
มันก็จะน้อยตัวลงไป
อันนี้ให้แนมเบิ้งให้ผู้มัก
แมน
แต่ถ้า เอฟ ซี ชอบตัวใดนี่ก็เลือกได้
ค่ะ
อืม
ชอบส่วนตัวก็เลือกเลือกจัดได้เนาะ
ชอบส่วนตัวก็เรียกเลย เนาะ ผมเมื่อนี้ก็บ่มีแนวสิไปเอาเขาแล้วเนาะ
ครับ
อืม
อืม
งวดนี้ปูวางไหนงวดนี้
เลขสี่ทิศ
เอาเอาจังไหนงวดนี้เอาจังไหน
เนาะ เลขสี่ทิศมาแล้ว
ถอยไปแดงรถบ่
อืม
อืม
ห้าหก
โอ้เลขงามเนี่ยพาดเอาละ
เจ็ด นั่น เป๊ะเว้
เหลือเลขส้นกันแบบ
ย
งวดนี้
นี่ละ
งวดนี้
จังไดก็มางวดนี้
นี่ละ
เอา
จะไปไหนตี
เตรียม
ดังระเบิดแท้ละ
เตรียมกระสอบไว้
เจ้า
ปู
เลย
นะ
เจ้ามือนี่เตรียมหงายรถงวด
อืม
เนาะแมนค่ะ
นี้เนาะ ต้องเฝ้ารีบเลยนะตัวนี้เพราะว่าถ้าปล่อยออกไปน่าจะกันเลย
อืม
เนาะ
อืม
ตัวเลข
เจ้ามือระวังงวดนี้
เงินนี้มีไง
เอาว่าวิ่ง
เบิ่งชัดๆนะครับ
วิ่งก็ได้ค่ะวิ่งวิ่งน้ำเนี่ย
เอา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 
วิ่งบ่
ประกอบไปนำเลยปู
ค่ะ
เอาวิ่งโอ้เปียกน้ำตัวนี้
คนว่าเหรียญเลขวิ่งกับลาย
ดี
อืม
ส่วนมากก็สิให้เฮาตามเลขวิ่งทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็สิพยายามตามทุกสำนักให้เลขวิ่ง
อืม
ซุ่มเพิ่นมีทุนเนาะเพิ่นก็เล่นเลขวิ่ง
นำ ค่ะ แม่นค่ะ สิได้เห็นหลายๆทาง
อืม
ซุ่มเฮาหวังโชคหวังลาภเอาแม่นแต่สามตัว
ประกบคู่กัน
อืม เอาไปรวด
จังได๋ก็เข้าอยู่แล้วงวดนี้เอ้า
เลขปูกุดใหญ่นะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกหกนะครับ
อืม จวดจัด
ปูกุดใหญ่
อืม
สองตัวนะครับ
อื
สิบห้า สี่แปด
ม
ขัดสามตัวออกมาก่อนปู
หกสองเจ็ดสาม
สามตัวบ่
เอาสามตัวมาก่อน
สามตัวมาเอานี่
เลขวิ่งก็ มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับเนาะท่านผู้ชม
ศูนย์เจ็ดสาม
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
อย่าสิวักใส่ของเจ้าของ
เอา
เบิ่งปูมันลง
นี่
เอามัก
ตัวเลขให้
อืม
นี่บ่
ก่อนนะครับ
มักนี่ก็เอา
แล้วแต่ปูแล้วแต่ปูเพิ่น
อืม
เอาตามสูตรปูนละ
เนาะ
อืม ผู้มักตัวนี้ตัวหนึ่ง
มักเลยก็ใส่ได้ปู
หก ห้าหก ศูนย์เจ็ดสามก็เอามาเจ็ดสาม
เอามันถึงใจเพิ่นซะติ
อืม ถือใจเพิ่นซะ
ถึงใจ เอฟ ซี เพิ่นซะ
อืม มานี่กัน ห้าแปดหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะของปู่กุดใหญ่ เฮาก็หามาเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะ ผิดถูกบ่ว่ากัน
ผิดถูกก็ไม่ว่ากัน
แค่นี้ก็เป็น แนวทางมาให้นะครับ
อ๋อตัวนี้
แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับเนาะ
โอ้เลขสวยเลขสวยครับปู
อืม
แล้วแต่โชคแต่ดวงท่านผู้ชม
สี่แปดสี่เก้าเอาไป อืม จวดจ้าด มีเลขซุ่มหนึ่งบนไหนมาวันวัดล่างว่าสัน
ค่ะ
ล่างโดยเฉพาะว่าสัน
อ๋อรอบนี้มีล่างโดย
เอา
ไปมาอันของเพื่อนนี่มัน
เฉพาะค่ะ
อันนี้ มีที่มาบ่ปูนี่
มีที่มานี่
แปดศูนย์
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ไง มาว่างั้น
ล่างโดยเฉพาะ
ล่าง
มากใหม่
ล่างล่างทั้งบนนะคูณไว้อืม
ฮอนฮอน ค่ะ
ครับ
แต่ว่าให้เน้น
เข่าว่าปู
บ่บ่มีหลุดเลขซุ่มบ่หลุดมา
เน้นล่างไว้
บรุษ
สามปีแล้วว่าสั่น
ค่ะป้าด
<laughs> สามปีแล้วมันยังไม่หลุดสูตรนี้ว่าสั่น
มันเลขมีที่มาเนาะ
ล่างล่าง
อืม เอาชอบตัวไหนเลือกเอา
สลับ ค่ะ
เบิ่งไกลๆนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม
เอาเก็บหน้าจอไว้ให้วงให้อยู่บ่
เรา เลขบนละปู
บนบ่
เลขสูตรปูล่ะเอาเอาตัวใด
ก็นี่
อะไร
สองตัว
แหล้วปูก็มัดมานี่แหล้วนี่
ว่องว่องไว้เลขปูว่องไว้เลขบนนั่นล่ะ
ครับอืม
เอา
ห้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดห้าเก้า
แปดหนึ่ง
อืม
เลขบนก็แปดหนึ่งกับห้าเก้า
เอากันบ่
เก้า
อ๋อสองตัวเนาะสอง
ค่ะ
กัน
สอง
ตัวก็
เนาะกันดินี่
ตัว ค่ะ
คันหกห้า
อืม
กันไว้หกหานะครับ
อืม
หกห้า
หกห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
หาเจ็ดครับ
กัน
กัน
บอสลันกัน
ไม่ไม่ต้องหลายตัว
ไม่ต้องมาก
ครับเลขกันปู
อืม
เอา
เพิ่น
ถือก็คือถือบ่ถือก็
หกห้า
ถือก็คือ
คือบ่ถือไปเลย
ห้าเจ็ดนะครับ
ถือถือก็ได้ตังค์
มันถือกอยู่นี่ละต้องถือก
อืม
มาทวนกันไหมนะครับ
ไม่ถูกเขาก็กิน
ต้องถือก
เลขล่างก็
นั่นละ อืม
ศูนย์แปดเอ้ย
เดี๋ยวเขาบอกให้ เอา
นี่ตัวนี้มันใกล้กันอยู่นี่
อืม
เอา
มันใกล้กันแม่นบ่
ให้สร้างเต้าน้ำโศก
อืมสี่เจ็ดน้ำกัน
กันไว้
เอานะครับ
กันไว้กัน
อ้าวกันไว้
อืม
สี่เจ็ด
เอา
เอา
อ้าว
ครับปู
ตรวจจัด อืม
เอานะครับแนวทางของ
ปู่กุดใหญ่ครับ
หานะครับเนาะหกสองแล้วก็สี่แปดแล้วก็เจ็ดสามนะครับ จับคู่ได้สามตัวนะครับเนาะก็มีหาแปดหนึ่ง
นี่ตัวนี้
ศูนย์เจ็ดสาม
มันเข้ากัน
แปดห้าเก้านะครับ สองตัวก็จะได้แปดหนึ่งกับห้าเก้านะครับ ส่วนเลขกลางนะครับเนาะเลขกลาง ก็จะมีศูนย์แปด แล้วก็แปดเออแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง
โอ้ยใส่ยาตีฟรีเข้าไปเลย
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวกันก็จะมีหกห้าห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนะครับเป็นตัวกัน
อ๋อมากตัวเด้
เอา ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะถ้าชอบ ก็จังคอยจัดนะครับบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้สร้างเต้าน้ำโชคและเศรษฐีบ้านนอกก็จะขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
ครับผม
นะ
ครับ
สวัสดีครับ
นะ
เอาไป